สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดวงเศรษฐี ขอให้ทุกท่านที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ จงได้รับแต่พลังงานดี ความสว่างไสวัย และโชคชะตาอันอ่อนโยนจากจักรวาล การที่ท่านได้ฟังคำทำนายในวันนี้ มิใช่เรื่องบังเอิญ หากแต่เป็นจังหวะแห่งบุญเก่า ที่นำพาให้ท่านได้มาเชื่อมต่อกับพลังแห่งดวงดาว ขอให้คำพยากรณ์ต่อจากนี้ เป็นแสงนำทาง เป็นแรงใจ และเป็นประตูแห่งความมั่งคั่ง ที่ค่อยๆ เปิดออกอย่างงดงามในชีวิตของท่าน สำหรับท่านผู้ที่เกิดปีขาล ท่านคือผู้ที่ถือกำเนิดมาพร้อมพลังอำนาจแห่งผืนป่า เป็นพลังของผู้กล้า ผู้ยืนหยัด และผู้ไม่ยอมก้มหัวแก่โชคชะตาโดยง่าย ดวงของคนปีขาลมิใช่ดวงที่ได้มาซึ่งความสำเร็จจากความบังเอิญ แต่เป็นดวงที่ฟ้าลิขิตให้ ยิ่งผ่านอุปสรรค ยิ่งแข็งแกร่ง ตั้งแต่ลมหายใจแรกที่ท่านถือกำเนิด ชะตาฟ้าได้วางรากฐานให้ท่านเป็นผู้ที่มีบารมีในตัวเอง แม้บางช่วงชีวิตจะดูเหมือนต้องเดินลำพัง แต่แท้จริงแล้วท่านไม่เคยเดินเดียวดาย เพราะดวงของคนปีขาลมักมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปัก และมีพลังเร้นลับคอยผลักดันให้ลุกขึ้นใหม่ทุกครั้งที่ล้ม ภาพรวมชะตาของผู้เกิดปีขาลเป็นดวงของผู้นำโดยธรรมชาติ ไม่จำเป็นต้องแย่ง ไม่จำเป็นต้องแข่งขันอย่างเอาเป็นเอาตาย เพียงแค่ท่านยืนอยู่ในจุดของตนเอง ผู้คนก็พร้อมจะมองเห็นคุณค่าและศักยภาพ นี่คือเสน่ห์ที่ติดตัวมาแต่กำเนิด เป็นพลังที่ไม่ต้องอธิบาย แต่สัมผัสได้ ความโชคดีของคนปีขาลมักมาในรูปแบบของโอกาสที่ดูเหมือนบังเอิญ แต่แท้จริงแล้วคือผลของบุญเก่าและความกล้าหาญในอดีตชาติ หลายครั้งที่คนปีขาลรอดพ้นจากเหตุการณ์ร้าย ทั้งที่สถานการณ์เดียวกัน คนอื่นอาจไปไม่ถึงฝั่ง นี่คือดวงที่มีเกราะคุ้มครองจากฟ้า ในด้านการงาน คนปีขาลเกิดมาเพื่อสร้าง ไม่ได้เกิดมาเพื่อเดินตามใคร ยิ่งงานที่ต้องตัดสินใจ งานที่ต้องใช้ความเด็ดขาด งานที่ต้องแบกรับความรับผิดชอบ จะยิ่งดึงศักยภาพภายในออกมาได้อย่างเต็มที่ และเมื่อใดที่คนปีขาลได้ทำงานที่ตรงกับจิตวิญญาณ ความสำเร็จจะค่อยๆ ไหลมาอย่างมั่นคงและยั่งยืน การเงินของผู้ที่เกิดปีขาลเป็นดวงเงินที่ไม่ขาด แต่ก็ไม่ชอบความฟุ่มเฟือย เงินของท่านมักได้มาจากหยาดเหงื่อ ความสามารถ และความกล้าเสี่ยงอย่างมีสติ ยิ่งเป็นเงินจากการลงมือทำเอง การค้าขาย การบริหาร การลงทุนที่ผ่านการคิดมาแล้ว เงินก้อนใหญ่จะเริ่มก่อตัวในช่วงที่ท่านเชื่อมั่นในตนเองอย่างแท้จริง สิ่งที่คนปีขาลทำแล้วจะรวย คือการกล้าตัดสินใจในเวลาที่คนอื่นลังเล การยืนหยัดในเส้นทางที่ตนเลือก และการไม่ทรยศต่อคุณธรรมในใจ ดวงของคนปีขาลหากยิ่งทำด้วยใจตรง ใจสะอาด ผลลัพธ์จะยิ่งงอกเงยเกินกว่าที่คิด ในทางกลับกัน สิ่งที่คนปีขาลควรหลีกเลี่ยง คือความใจร้อนที่มากเกินไป และการแบกทุกอย่างไว้คนเดียว เพราะแม้ท่านจะแข็งแกร่ง แต่ดวงของท่านไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเหนื่อยล้าอย่างโดดเดี่ยว เมื่อใดที่ท่านรู้จักวาง รู้จักขอแรง และรู้จักพัก โชคจะยิ่งเข้าข้างอย่างน่าอัศจรรย์ ข้อดีของคนปีขาลคือความจริงใจ ความกล้า และความซื่อสัตย์ต่อความรู้สึก ท่านไม่อ้อมค้อม ไม่หลอกตัวเอง และไม่ทรยศต่อคำพูด สิ่งนี้ทำให้ท่านเป็นที่เกรงใจ และได้รับความเคารพในระยะยาว ส่วนข้อเสียที่มักมาพร้อมพลังอันยิ่งใหญ่ คือการคาดหวังกับตนเองสูง และบางครั้งเผลอเข้มงวดกับคนรอบข้างโดยไม่รู้ตัว แต่หากท่านเรียนรู้ที่จะอ่อนโยนกับตัวเองมากขึ้น ดวงชะตาจะยิ่งนุ่มนวลและเปิดทางให้ความสุขเข้ามาได้ง่ายขึ้น ตั้งแต่วัยต้นชีวิต คนปีขาลมักต้องพิสูจน์ตัวเองเร็วกว่าคนอื่น เหมือนถูกผลักให้โตเร็ว เรียนรู้เร็ว แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่บาระ หากคือการบ่มเพาะบารมี เพื่อให้ในวัยถัดไป ชีวิตจะเริ่มมั่นคงและสง่างามอย่างแท้จริง การทำบุญเสริมดวงสำหรับคนปีขาลไม่จำเป็นต้องใหญ่โต เพียงตั้งจิตอธิษฐานด้วยความจริงใจ ช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอกว่า หรือให้ทานด้วยใจเมตตา พลังบุญจะย้อนกลับมาในรูปของโอกาส เงินทอง และผู้สนับสนุนที่ดี และทั้งหมดนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเส้นทางความโชคดีของผู้ที่เกิดปีขาล
เมื่อกาลเวลาค่อยๆ เคลื่อนผ่านจากวัยเยาว์เข้าสู่วัยแห่งการสร้างตัว ชะตาของผู้ที่เกิดปีขาลจะเริ่มเผยความหมายที่แท้จริง ชีวิตในช่วงนี้อาจดูเหมือนต้องเหนื่อย ต้องอดทน ต้องกัดฟันฝ่าไปทีละก้าว แต่แท้จริงแล้ว ทุกย่างก้าวคือการสะสมพลัง เป็นการขัดเกลาจิตวิญญาณให้แข็งแกร่งพอจะรองรับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในภายหน้า คนปีขาลในช่วงวัยต้น มักไม่ชอบอยู่นิ่ง หัวใจเรียกร้องให้เรียนรู้ ให้ลองผิดลองถูก แม้บางครั้งจะรู้สึกว่าตนเองต้องเริ่มใหม่มากกว่าคนอื่น แต่ฟ้ากำลังสอนให้ท่านรู้จักคุณค่าของความพยายาม ดวงแบบนี้หากไม่ผ่านความลำบาก ก็จะไม่เห็นค่าของความมั่งคั่ง และเพราะเหตุนี้ เมื่อความสำเร็จมาถึง ท่านจะรักษามันไว้ได้อย่างมั่นคง เมื่อก้าวเข้าสู่วัยกลางคน ดวงชะตาของคนปีขาลจะเริ่มตั้งหลักอย่างชัดเจน สิ่งที่เคยคลุมเครือจะเริ่มชัด คนที่เคยดูถูกจะเริ่มยอมรับ โอกาสที่เคยผ่านมือไปจะย้อนกลับมาในรูปแบบที่ใหญ่กว่าเดิม นี่คือช่วงเวลาที่ฟ้าเปิดประตูให้ผู้ที่ไม่ยอมแพ้ ความรวยของคนปีขาลในช่วงวัยนี้ ไม่ใช่ความรวยแบบฉาบฉวย แต่เป็นความมั่งคั่งที่เกิดจากชื่อเสียง ความน่าเชื่อถือ และความสามารถ ยิ่งท่านรักษาคำพูด ยิ่งยืนอยู่บนความถูกต้อง เงินทองจะเข้ามาอย่างมีศักดิ์ศรี ไม่ต้องวิ่งหา แต่จะมีคนยื่นโอกาสมาให้เอง หลายคนเกิดปีขาลจะเริ่มเห็นเงินก้อน เริ่มมีทรัพย์สินเป็นชิ้นเป็นอัน เริ่มมีอำนาจในการตัดสินใจชีวิตของตนเอง นี่คือผลของบุญเก่าที่เริ่มออกดอก และเป็นรางวัลของผู้ที่ไม่ทอดทิ้งเส้นทางของตนเอง เมื่อเข้าสู่วัยปลาย ดวงของคนปีขาลจะยิ่งนิ่ง ยิ่งสงบ และยิ่งทรงพลัง เป็นช่วงที่เงินทำงานแทนตัว เป็นช่วงที่ชื่อเสียงและบารมีคอยค้ำจุน แม้ไม่ต้องดิ้นรนเหมือนวัยก่อน แต่ความมั่งคั่งกลับเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆ แต่มั่นคง คนปีขาลในวัยนี้จะเริ่มเข้าใจความหมายของคำว่าพอ และนั่นเองที่ทำให้ฟ้ามอบมากกว่า เพราะดวงที่รู้จักพอ คือดวงที่พร้อมรับความอุดมสมบูรณ์ ในเรื่องการงาน ไม่ว่าท่านจะทำอาชีพใด หากเป็นงานที่ได้ใช้การตัดสินใจ การบริหาร การวางแผน หรือการเป็นผู้นำทางคิดวิเคราะห์ ดวงจะส่งเสริมให้เติบโตเหนือความคาดหมาย โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการค้าขาย การลงทุน การเป็นเจ้าของกิจการ หรือการทำงานอิสระที่ใช้ชื่อเสียงของตนเอง คนปีขาลมีวาสนาทำแล้วได้เป็นนาย มากกว่าทำแล้วเป็นลูกน้องตลอดชีวิต ยิ่งอายุมากยิ่งเห็นความแตกต่าง ยิ่งกล้าก้าวออกจากกรอบเดิม ชีวิตจะยิ่งเปิดกว้าง การเงินของคนปีขาลมักไม่ขาดมือในยามจำเป็น แม้บางช่วงจะรู้สึกตึง แต่สุดท้ายจะมีทางออกเสมอ เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นคอยประคองไม่ให้ตกต่ำจนเกินไป สิ่งหนึ่งที่ทำให้คนปีขาลรวยอย่างยั่งยืน คือการไม่เบียดเบียนใครเพื่อเงิน เพราะดวงของท่านหากได้เงินที่ไม่สะอาด มักจะอยู่ไม่นาน แต่หากได้เงินจากความถูกต้อง เงินนั้นจะต่อยอดเป็นทรัพย์ใหญ่ได้ในอนาคต การทำบุญเสริมดวงในช่วงวัยต่างๆ สำหรับคนปีขาล ควรเป็นบุญที่เกี่ยวข้องกับการให้โอกาส การช่วยเหลือผู้ที่ลำบาก การทำทานด้วยใจสงบ หรือการอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวร สิ่งเหล่านี้จะช่วยเปิดทางโชคลาภและลดแรงเสียดทานของชีวิตได้อย่างน่าอัศจรรย์ ทุกช่วงวัยของคนปีขาลล้วนมีความหมาย ไม่มีช่วงใดสูญเปล่า เพียงแต่ต้องใช้ความเชื่อมั่นในตนเองเป็นเข็มทิศ เมื่อท่านเดินถูกทาง ฟ้าจะไม่ปล่อยให้ท่านเดินเปล่า และเรื่องราวแห่งความรุ่งเรืองของคนเกิดปีขาลยังไม่จบเพียงเท่านี้
ลึกลงไปภายในจิตวิญญาณของผู้ที่เกิดปีขาล มีพลังบางอย่างที่ไม่อาจมองเห็นด้วยตา แต่สัมผัสได้ด้วยความรู้สึก
พลังนั้นคือความน่าเกรงขามโดยธรรมชาติ ไม่ใช่ความน่ากลัว แต่เป็นพลังที่ทำให้ผู้อื่นเกรงใจ และยอมรับในตัวตนโดยไม่ต้องใช้คำพูดมากมาย คนปีขาลจำนวนมากไม่จำเป็นต้องยกเสียง ไม่จำเป็นต้องโอ้อวด เพียงแค่ยืนอยู่เฉยๆ ก็ทำให้บรรยากาศรอบตัวเปลี่ยนไป นี่คือบารมีที่ติดตัวมาแต่กำเนิด เป็นบารมีของผู้ที่เคยเป็นผู้นำ เคยคุ้มครองผู้อื่น และเคยยืนอยู่แถวหน้าของชะตากรรมในอดีตกาล เสน่ห์ของคนปีขาลไม่ใช่เสน่ห์หวือหวา แต่เป็นเสน่ห์ที่ค่อยๆ แทรกซึม ใครที่ได้ร่วมงาน ได้พูดคุย หรือได้ใช้เวลาอยู่ใกล้ มักจะเกิดความเชื่อมั่นโดยไม่รู้ตัว และความเชื่อมั่นนี้เองคือหนึ่งในกุญแจสำคัญที่ทำให้คนปีขาลได้รับโอกาสดีๆ ทางการงานและการเงินเสมอ ลักษณะนิสัยลึกๆ ของคนปีขาลคือการไม่ชอบเอาเปรียบใคร แม้ภายนอกจะดูเด็ดขาด แข็งแรง แต่ภายในกลับมีหัวใจที่รู้จักคำว่ายุติธรรม ดวงแบบนี้หากได้อยู่ในตำแหน่งที่ต้องตัดสินใจ จะยิ่งได้รับความเคารพในระยะยาว และความเคารพนั้นจะแปลเปลี่ยนเป็นผลตอบแทนทางวัตถุอย่างงดงาม
สิ่งที่ทำให้คนปีขาลรักษาความมั่งคั่งไว้ได้ ไม่ใช่เพราะหาเงินเก่งเพียงอย่างเดียว แต่เพราะรู้จักรักษาน้ำใจคน เมื่อใดที่ท่านให้เกียรติผู้อื่น ฟ้าจะให้เกียรติท่าน เมื่อใดที่ท่านไม่เหยียบใครเพื่อขึ้นสูง ความสูงนั้นจะมั่นคงและยาวนาน อย่างไรก็ตาม ดวงที่มีพลังมาก ย่อมต้องระวังการใช้พลังนั้น สิ่งที่คนปีขาลควรหลีกเลี่ยงอย่างยิ่ง คือการตัดสินใจในยามอารมณ์รุนแรง เพราะเพียงคำพูดหรือการกระทำชั่ววูบ อาจทำให้พลังดีที่สะสมมานานสะดุดได้ ไม่ถึงกับพัง แต่ทำให้ช้าลง อีกสิ่งหนึ่งที่ควรระวัง คือการแบกความรับผิดชอบเกินส่วน คนปีขาลมักไม่ชอบขอความช่วยเหลือ เพราะเชื่อว่าตนเองต้องยืนให้ได้ แต่แท้จริงแล้ว การเปิดโอกาสให้ผู้อื่นได้ช่วย คือการเปิดทางให้โชคหมุนเวียน ดวงของท่านไม่ได้ถูกกำหนดให้ต้องเหนื่อยลำพัง เมื่อคนปีขาลเรียนรู้ที่จะวาง พลังชีวิตจะไหลเลื่อนขึ้นอย่างเห็นได้ชัด งานจะง่ายขึ้น เงินจะคล่องขึ้น และผู้สนับสนุนจะปรากฏตัวในเวลาที่เหมาะสม เคล็ดลับสำคัญในการรักษาดวงไม่ให้รั่ว คือการไม่ดูถูกโชคเล็กๆ เงินก้อนเล็ก โอกาสเล็ก หรือคำแนะนำเล็กน้อยจากคนรอบตัว เพราะดวงของคนปีขาลมักเริ่มจากสิ่งเล็ก แล้วค่อยๆ เติบโตเป็นสิ่งใหญ่
การเสริมบารมีของคนปีขาลเหมาะกับบุญที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครอง เช่น การช่วยชีวิตสัตว์ การบริจาคเพื่อผู้ป่วย ผู้ยากไร้ หรือการทำบุญด้านแสงสว่าง ไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟ น้ำมันตะเกียง หรือไฟฟ้า เพราะพลังเหล่านี้จะสะท้อนกลับมาเป็นความสว่างในชีวิต และการตัดสินใจที่เฉียบคมขึ้น เมื่อใดที่คนปีขาลทำบุญด้วยใจสงบ ไม่เร่ง ไม่หวังผลทันที ผลบุญจะทำงานในรูปแบบของความรอดพ้น ความมั่นคง และโอกาสที่มาถูกที่ถูกเวลาเสมอ ในช่วงที่ชีวิตนิ่ง อย่าเพิ่งคิดว่าดวงหยุด แท้จริงแล้ว ฟ้ากำลังจัดวางสิ่งที่ใหญ่กว่า ดวงของคนปีขาลไม่ใช่ดวงที่พุ่งแรงตลอดเวลา แต่เป็นดวงที่พุ่งเป็นจังหวะ และทุกจังหวะล้วนมีความหมาย เมื่อกาลเวลาหมุนเข้าสู่ช่วงที่ฟ้าเริ่มเมตตาอย่างเต็มที่ ดวงของผู้ที่เกิดปีขาลจะเปลี่ยนจากการสร้างไปสู่การรับผล เป็นช่วงที่สิ่งซึ่งเคยทุ่มเท เคยอดทน และเคยเสียสละ ค่อยๆ แปรเปลี่ยนเป็นความมั่งคั่งที่จับต้องได้ จังหวะดวงเปิดของคนปีขาลมักมาในรูปแบบที่ไม่ครึกโครม ไม่จำเป็นต้องประกาศให้โลกรู้ แต่เป็นการเปิดทางเงียบๆ ที่ทำให้เงิน งาน และผู้คนที่ดีไหลเข้ามาอย่างเป็นธรรมชาติ หลายคนเกิดปีขาลจะมีช่วงหนึ่งของชีวิตที่รู้สึกว่าอะไรก็ลงตัว งานไม่ติด เงินไม่สะดุด ผู้ใหญ่เมตตา ลูกน้องให้ความเคารพ นี่คือสัญญาณของดวงที่กำลังเปิดทรัพย์ และเป็นผลจากบุญที่สะสมมาอย่างต่อเนื่อง ความมั่งคั่งของคนปีขาลในช่วงนี้ ไม่ใช่ความรวยที่ต้องแลกด้วยความทุกข์ แต่เป็นความอุดมสมบูรณ์ที่มาพร้อมความสงบ ใจนิ่งขึ้น ความกังวลลดลง และเริ่มเห็นคุณค่าของชีวิตในมิติที่ลึกกว่าเดิม ดวงของคนปีขาลเมื่อถึงจุดหนึ่ง เงินจะไม่ใช่สิ่งที่ต้องไล่ล่า แต่จะกลายเป็นสิ่งที่ดูแล เพราะมีเข้ามาอย่างสม่ำเสมอ และมีทางต่อยอดได้เรื่อยๆ โดยไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องฝืน ในบั้นปลายชีวิต ผู้ที่เกิดปีขาลมักมีวาสนาได้อยู่อย่างไม่ลำบาก แม้ไม่ได้หรูหราโอ่อ่า แต่ไม่ขัดสน ไม่โดดเดี่ยว และไม่ถูกทอดทิ้ง คนรอบข้างจะมองท่านด้วยความเคารพ ลูกหลานหรือบริวารจะให้เกียรติ เพราะสิ่งที่ท่านสร้างไว้ไม่ใช่แค่ทรัพย์สิน แต่เป็นแบบอย่างของความเข้มแข็งและความถูกต้อง
หลายดวงของคนปีขาลในช่วงบั้นปลาย จะมีโชคจากทรัพย์ที่ไม่คาดคิด อาจเป็นทรัพย์ที่สะสมไว้ ทรัพย์จากการลงทุนระยะยาว หรือทรัพย์จากความเมตตาที่เคยให้ไว้กับผู้อื่น แล้วย้อนกลับมาในวันที่ไม่คาดหวัง วาสนานี้เองที่ทำให้คนปีขาล แม้ผ่านความเหนื่อยมาไม่น้อย แต่ไม่ตกต่ำ ไม่จนตรอก และไม่ต้องพึ่งพาใครอย่างน่าอึดอัด ความอุดมสมบูรณ์ของคนปีขาลยังรวมถึงความมั่นคงทางใจ เป็นใจที่ไม่หวั่นไหวกับคำพูด ไม่สะเทือนกับสถานการณ์ภายนอกง่ายๆ เพราะได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้ว เมื่อใจนิ่ง โชคจะนิ่ง และเมื่อโชคนิ่ง ทรัพย์จะยั่งยืน การเสริมดวงในช่วงที่ดวงเปิดของคนปีขาล ควรเป็นการทำบุญที่ต่อเนื่อง ไม่ต้องใหญ่แต่สม่ำเสมอ เช่นการให้ทานเป็นประจำ การช่วยเหลือผู้ป่วย ผู้ยากไร้ หรือการอุทิศบุญให้บรรพบุรุษ พลังเหล่านี้จะช่วยค้ำดวงไม่ให้ตก และทำให้ทรัพย์ที่มีไม่รั่วไหล เมื่อคนปีขาลรู้จักแบ่งปันในวันที่มี ฟ้าจะไม่ทำให้ท่านขาดในวันที่จำเป็น นี่คือกฎของดวงชะตาที่ทำงานอย่างเงียบงัน แต่แม่นยำเสมอ เรื่องราวของคนเกิดปีขาลกำลังเดินเข้าสู่บทสุดท้าย ซึ่งเป็นบทที่สง่างามที่สุด บทของความสมบูรณ์ และความเข้าใจในคุณค่าของชีวิต
เมื่อเรื่องราวทั้งหมดของผู้ที่เกิดปีขาลค่อยๆ คลี่คลายมาถึงบทสุดท้าย จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า ชีวิตของคนปีขาลนั้น ไม่ใช่ชีวิตที่ได้มาง่าย แต่เป็นชีวิตที่มีคุณค่า ทุกก้าวที่ท่านเดิน ทุกบาดแผลที่ท่านเคยผ่าน ล้วนหล่อหลอมให้ท่านเป็นผู้ที่แข็งแกร่งทั้งภายนอกและภายใน และเพราะความแข็งแกร่งนี้เองที่ทำให้ดวงของท่าน ไม่ว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ใด ก็ยังคงมีศักดิ์ศรี มีทางไป และมีแสงสว่างรออยู่เสมอ คนเกิดปีขาลเป็นผู้ที่ฟ้าให้พลังผู้นำมาแต่กำเนิด แม้บางช่วงจะรู้สึกว่าชีวิตต้องสู้มากกว่าคนอื่น แต่สิ่งที่ได้รับกลับมา คือความสามารถในการยืนหยัดโดยไม่สูญเสียตัวตน และความสามารถในการประสบความสำเร็จโดยไม่ต้องเหยียบย่ำใคร ความโชคดีของคนปีขาลไม่ใช่โชคที่หวือหวา แต่เป็นโชคที่มั่นคง เป็นโชคที่ค่อยๆ เติบโต และอยู่กับท่านได้นาน ในเรื่องการงาน ท่านคือผู้ที่เหมาะกับบทบาทสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหาร ผู้ตัดสินใจ หรือผู้ที่ต้องรับผิดชอบงานใหญ่ ดวงของท่านจะยิ่งส่องสว่าง เมื่อได้ทำงานที่มีคุณค่า และมีผลต่อผู้อื่นในทางที่ดี
ในเรื่องการเงิน ดวงของคนปีขาลเป็นดวงที่หาเงินได้จากความสามารถ และรักษาเงินได้จากสติ ยิ่งท่านใช้เงินอย่างมีเป้าหมาย เงินจะยิ่งทำงานให้ท่าน และแปรเปลี่ยนเป็นความมั่นคงในระยะยาว สิ่งใดที่ท่านทำด้วยใจตรง สิ่งนั้นจะตอบแทนท่านอย่างซื่อตรง และสิ่งใดที่ท่านหลีกเลี่ยงด้วยปัญญา สิ่งนั้นจะไม่ย้อนกลับมาทำร้ายท่าน ตลอดเส้นทางชีวิตของคนปีขาล ฟ้าไม่ได้ต้องการให้ท่านสมบูรณ์แบบ แต่ต้องการให้ท่านซื่อสัตย์กับหัวใจของตนเอง เพียงเท่านี้ ดวงชะตาก็จะเปิดทางให้ท่านไปไกล อย่างที่ไม่ต้องฝืน ก่อนจากกันในตอนท้ายของคลิปนี้ ขอเชิญท่านผู้ฟังที่เกิดปีขาล ตั้งจิตให้สงบ หายใจลึกๆ และรับฟังคำอธิษฐานเสริมดวงนี้ด้วยใจที่ผ่อนคลาย ขออำนาจแห่งบุญกุศลที่ท่านเคยสร้างมา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จงส่งผลให้ชีวิตของท่าน พบเจอแต่โอกาสที่เหมาะสม คนที่จริงใจ และเส้นทางที่นำไปสู่ความมั่นคง ขอให้การงานของท่านเจริญก้าวหน้า มีผู้สนับสนุน มีผู้เมตตา และมีพลังใจในการตัดสินใจทุกเรื่องสำคัญ ขอให้การเงินของท่านไหลเวียนไม่ติดขัด มีพอใช้ มีพอเก็บ และมีพอแบ่งปัน เพื่อให้ความมั่งคั่งนั้นอยู่กับท่านอย่างยั่งยืน ขอให้ทุกอุปสรรคกลายเป็นบทเรียน ทุกความเหนื่อยกลายเป็นพลัง และทุกความหวังค่อยๆ กลายเป็นความจริงในเวลาที่เหมาะสมที่สุด หากวันนี้ท่านยังไม่เห็นผลลัพธ์ ขอให้ท่านเชื่อมั่นว่า ดวงของคนปีขาลไม่เคยทรยศผู้ที่อดทน เพียงแต่ฟ้ากำลังจัดวางสิ่งที่ดีที่สุดไว้ให้ท่านในจังหวะที่คู่ควร ขอให้หลังจากฟังคลิปนี้จบ หัวใจของท่านเบาสบาย มีกำลังใจ และมีศรัทธาในเส้นทางของตนเอง เพราะเส้นทางนั้นมีแสงนำทาง และมีความอุดมสมบูรณ์รออยู่เสมอ ขอให้ผู้ที่เกิดปีขาลทุกท่าน จงมีแต่ความเจริญ ความมั่นคง และความสุขที่งอกงาม ทั้งทางโลกและทางใจ สาธุ